ทักทายสวัสดีกันอีกมื้อหนึ่งเด้อจ้า มื้อนี้บ้านสวนฟินสิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแปลงผักให้เด้อจ้า เพราะว่าอีกบ่โดนเฮาก็ต้องปลูกผักเด้อจ้า ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ผักก็สิงาม บ่ต้องดูแลหยังยากค่ะ แค่รดน้ำใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็แทบที่บ่ต้องใส่เลยเด้อจ้า เขาก็สิงามตามอากาศของเขา เพียงแต่ว่าราคาจะตกต่ำแหน่ ผู้ใดที่อยากกลับมาเฮ็ดเกษตรกร เป็นเกษตรปลูกผักปลูกหมี่ขาย ต้องทำใจเลยจ้าช่วงนี้ เพราะว่าราคาผักจะถูกลงขนาดเลยจ้า ยิ่งถ้าช่วงออกพร้อมกันหลายๆ นี่ โลละ 5 บาทยังหาหม่องขายยากเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งแปลงผักกันเด้อจ้า ตอนนี้บ้านสวนฟินจะนั่งอยู่ฝั่งทางที่เปิดน้ำเด้อจ้า ก็คือจะเป็นเนินสูง แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังยกร่องให้เฮาเด้อจ้า หลังจากที่เพิ่นไถแล้วก็ปั่นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะมายกร่อง จริงๆ แล้วก็อยากให้ตากดินก่อน แต่เพิ่นบอกว่าย้านฝนตก ก็คือเพิ่นอยากเฮ็ดงานให้เสร็จรวดเดียว ส่วนบ้านสวนฟินก็เลยให้เพิ่นยกเลย แล้วก็มองๆ แล้วน่าสิได้เคลียร์ดินเตรียมแปลง แล้วก็ค่อยตากแดดตากดินอีกทีนึงเด้อจ้า แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เพิ่นไถอยู่ก็มีฝนลงเม็ดมาน้อยๆ เด้อจ้า ก็บ่รู้คือกันว่าสิเข้ามาหลายบ่ แต่ที่แน่ๆ ก็คือหวังว่าจะบ่มีฝนเด้อจ้า ถึงบ่มีฝนแต่ว่าดินเฮาก็สิบ่แห้งง่าย เพราะว่าเบิ่งอากาศเด้อจ้า พระอาทิตย์นี่มองแทบบ่เห็นเลย เพราะว่าขี้ฝ้าหรือว่าเมฆเด้อจ้า บดบังเบิด แถวบ้านก็สิเอิ้นขี้ฝ้านี่แหละจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังยกร่องใกล้จะเสร็จแล้วเด้อจ้ะ เหลือแค่ฝั่งนี้อีกน้อยเดียว ส่วนฝั่งทางนี้เพิ่นก็ยกร่องเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวบ้านสวนสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นทางข้ามไปฝั่งทางโน้นเด้อจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดดีดอกจ้ะ เฮ็ดพอได้ย่างได้ เฮาก็ต้องค่อยๆ ไป <laughs> เดี๋ยวจะตกน้ำ ส่วนต้นแคคุณยายก็สิเกะกะเพิ่นแหน่หน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ นี่ ก็สิโดนรถเฮ็ดหักแหน่ อันนี้ก็จะยกร่องไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับฝั่งนี้เฮาก็จะเคลียร์ดินเด้อจ้ะ เคลียร์ดินเตรียมแปลงไว้ ก็ต้องรอเบิ่งว่าถ้าเฮาเตรียมแปลงไว้แล้ว แดดเขาสิดีขนาดใดเด้อจ้ะ ถ้าแดดเขาดีเฮาก็ตากไว้จัก 3-4 มื้อก็น่าสิสามารถปลูกผักได้เด้อจ้ะ แต่ว่าเบิ่งสภาพอากาศแบบนี้เฮาก็ต้องถิ่มไว้โดนแหน่ แต่ก็บ่แน่ดอกจ้ะ อาจจะใจฮ้อน แล้วก็ปลูกผักไปเลยก็ได้ <laughs> เพราะว่า ตอนนี้คืออยากปลูกผักเต็มที่แล้วจ้ะ เพียงแต่ว่ารอพื้นที่ซื่อๆ เดี๋ยวเฮามาเคลียร์ดินไว้ นี่ อันนี้ก็ใกล้จะลากหางเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลืออีกประมาณจักสองสามร่องนี่แหละ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เบิ่งสภาพดิน ดินนี่ก็คือบ้านสวนฟินจะเอาดินใหม่มาใส่เด้อจ้ะ ปีที่แล้วปลูกผักอย่างงามเลย แล้วก็เป็นช่วงที่ว่าเดือนพฤศจิกายนเด้อจ้ะ ที่บ้านสวนฟินเริ่มปลูกผัก ผักเขาก็จะงามขนาด งามทุกผัก งามทุกอย่างเลยเด้อจ้ะ ปีนี้ก็คิดว่าอยากปลูกหลายๆ อย่าง บ่รู้ว่าสิพอปลูกบ่จ้ะ เพราะว่าบ้านสวนฟินเบิ่งไว้นี่ก็จะปลูกทั้งถั่วฝักยาว แตงกวา แล้วก็ถั่วพู กระเจี๊ยบ ผักกาด คะน้า กระจ้อน ชีลาว ชีหอม คือจะปลูกหมดทุกอย่าง แล้วก็จะมีผักบุ้งอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ เม็ดผักบุ้งเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว คะน้าก็คือจะปลูกทั้งคะน้าเห็ดหอม แล้วก็คะน้ายอดเด้อจ้ะ ปีที่แล้วคะน้าเห็ดหอมกับคะน้ายอดนี่จะอยู่ที่อย่างละเกือบสองแปลงอะ แต่เห็ดหอมของเฮานี่ก็คือขายดีขนาด เพราะว่าบ้านสวนฟินบ่ได้ขายเป็นโล ประมาณ 7 ขีด บ้านสวนฟินขายไปกำละ 10 บาทเลยค่ะ กำหนึ่งประมาณ 7 ขีดนี่แหละ เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งว่า ปีนี้ผักบ้านสวนฟินสิงามบ่ บ่ได้ขึ้นไปเก็บผักสวนตาเด้อจ้ะ ตาก็บอกให้ไปเก็บผักอยู่ เพราะว่าตาบอกว่าเดี๋ยวจะฉีดยา ช่วงที่เพิ่นฉีดยาเฮาก็จะเว้นระยะเด้อจ้ะ เพื่อให้ปลอดภัยทั้งคนกินแล้วก็คนเก็บนี่แหละ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปถอนผักก่อน เดี๋ยวเพิ่นค่อยสิฉีดยา แล้วก็รอเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อจ้ะ กว่าเฮาสิไปเก็บได้อีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า พามาเบิ่งรถเพิ่นนั่นยกแปลงผักให้ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า